สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเบิ่งวัวท้องไซส์ใหญ่กับบ่าวตึงครับ ท้ายสูง 133 ครับ ท้องกับพ่อพันธุ์บ่าวตึงครับ ครับ พ่อพันธุ์บ่าวตึงครับ ท้อง 8 เดือนกับอีก 10 มื้อครับพี่น้องครับ 8 เดือนกับอีก 10 มื้อครับ อีกบ่โดนครับ ได้กินน่องแน่นอนครับ สำหรับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับที่รอคอยครับ เอาตัวนี้ไปเลยครับ เลี้ยงอีกเดือนกว่าครับ นมลงเต้าแล้วครับพี่น้องครับ ท้ายสูง 133 ครับ 58,000 ครับ ลูกสองในท้องครับ งัวหนังหนาแฮงครับตัวนี้ครับ หนังหนาแดงๆ ครับ เพศเป็นเพศดำครับ เงาหางใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ ท้องอ่างใหญ่ๆ ครับ ท้ายสูง 133 ครับ 58,000 ครับ หนังหนาๆ เลยครับพี่น้องครับ แดงสดๆ ครับ คอลายจักหน่อยครับ เสื้อสายบอยครับตัวนี้ครับ คอลายครับ น้ำล่างดีครับ บือลึงย่านๆ ครับ นมสี่เต้าครับ บ่ทกบ่ถอนนะครับเด้อ งัวตัวนี้ครับ พ่วงหางใหญ่ๆ ครับ 8 เดือนกับอีก 10 มื้อครับ ออกเดือนตุลาครับพี่น้องครับ 58,000 ครับ งัวลูกสองในท้องครับ ใครสนใจก็โทรมาได้ครับ งัวโพนใหญ่ๆ หนังหนาๆ แนวนี้ครับ งัวเลี้ยงง่ายครับ เบิ่งครับ สวดทรงครับ เพศสีดำครับ เงาหางใหญ่ๆ เลยครับพี่น้องครับ งัวเชื่องๆ ครับ โอ้ยครับ ท้องครับ 58,000 ครับ ท้ายสูง 133 ครับ ลูกสองในท้องครับ เปลี่ยนเข้าให้ใหม่แล้วครับ เข้าเก่ามันอยากดังเข้าในจักหน่อยครับ เข้าเพิ่นเข่งครับ บ่าวตึงย่านให้แล้วครับ เปลี่ยนใหม่ให้แล้วครับ บ่มีปัญหาครับ โทรมาได้ครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ มื้อนี้ครับ สวงบ่สุดบ่จมครับตัวนี้ครับ ให้ลูกดีเด้อครับตัวนี้ครับ เห็นผลงานมาแล้วครับ ตัวหนึ่งครับ เล็บดีครับ เล็บงามครับตัวนี้ครับ เล็บบ่เป๋ครับ เล็บสักงามครับ เล็บงามครับ หน้าตาสดใสครับ ลูกสองในท้องครับ ท้องอ่างใหญ่ๆ ครับ หนังหนาแฮงครับตัวนี้ครับ 58,000 ครับ ท้อง 8 เดือนกับอีก 10 มื้อครับ สมพ่อพันธุ์บ่าวตึงไว้ครับ พ่อพันธุ์บราห์มันบ่าวตึงไว้ครับ ให้ลูกดีครับ ทั้งพ่อพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์ตัวนี้ครับ เป็นฮ้อนครับ อย่าเข้าฮ่มจักหน่อยครับ โอ้ งัวงามครับตัวนี้ครับ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่าย หนังหนาครับ เชื่องๆ ครับ หนังหนาแฮงครับตัวนี้ครับ ว่าอนาคตไกลแน่นอนครับ ลูกสองในท้องเท่านั้นครับ 58,000 ก็โทรมาเลยครับ ไกลๆ เดี๋ยวบ่าวตึงจะส่งเองครับ มื้อนี้มีงัวไซส์ใหญ่ครับ งัวงามครับ สำหรับท่านใดอยากกินน่องครับ เอาตัวนี้ไปไว้เลยครับบ่ผิดหวังครับเบิ่งครับสวดส่งครับ ไปออกแดดอีกออกแดดอีก แดงเป็นแดงครับ ไปออกแดดอีก โอ้ยครับ ยืนเชิดงามครับย่างดีครับย่างไว้ครับคล่องแคล่วครับ สวดส่งเพิ่นครับ เดี๋ยวเบิ่งรายละเอียดไปน้ำกันหลายๆครับงัวงามตัวนี้ครับ58,000ครับพี่น้องครับงัวทอง8 เดือน 10 มื้อครับ นมลงเต่าแล้วครับ ประกันทองนะครับตัวนี้ครับ ลูกสองในทองครับ สมพอพันธุ์บ่าวตึงไว้ครับพี่น้องครับใครสนใจก็โทรมาได้ครับเมื่อนี้ครับ คิดว่าตัวนี้สิอยู่ได้อีกบ่โดนครับพี่น้องครับ 58,000ครับงัวอยู่บ้านนาวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ ถ่ายทำโดยบ่าวตึ๋งปทุมราชครับพี่น้องครับ หน้าตาครับ สวดส่งครับ เอาตัวนี้ไปไว้เลยครับ จังบ่ได้ล่อโดนครับ ออกประมาณเดือนวันที่ 1ที่ 2 ตุลาครับ มือขอดครับ บางที่อาจจะออกก้อนก็ได้ครับพี่น้องครับ เอาใครสนใจครับสำหรับคลิปนี้ครับ เอาตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เด้อพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม